สวัสดีครับผมแบงค์สามเหลี่ยมออโต้วันนี้แบงค์จะพามาดูรถแบรนด์หลักแบรนด์ยอดนิยมพี่ Honda City ครับปี สองพันสิบ ราคาแค่ สองแสนกว่าบาทครับบอกเลยว่าทุกคนสามารถจับต้องได้พี่แล้วรถคันนี้สวยมากเอี่ยมมากครับพี่มามาชมอะไรครับพี่นี่เลยพี่คันนี้ครับ Honda City ผม หนึ่งจุดห้า เอส นะครับผมคันนี้นะปี สองพันสิบ เกียร์ธรรมดาครับลูกค้าคันนี้เป็นเกียร์กระปุกนะครับขับได้ทุกวัยครับพี่วัยรุ่นวัยเด็กวัยผู้ใหญ่วัยคนอายุมากพี่ขับได้สุขสบายเลยพี่คันนี้นะบอกเลยว่าคันนี้เอี่ยมมากนะปี สองพันสิบ แต่สภาพเอี่ยมจริงๆครับพี่ดูกันหน่อยครับพี่ดูข้างหน้ากันหน่อยด้านหน้านะครับบอกว่าดีไซน์โฉบเฉี่ยวดีไซน์เป็นรุ่นที่โฉมที่ขายดีที่สุดของ City นะรุ่นนี้นะ City คันนี้นะพี่รุ่นปี สองพันสิบ แต่ราคาผ่อนสบายๆเลยนะคันนี้นะบอกเลยว่าคันนี้เครื่องยนต์นะพี่คันนี้เป็นสี่สูบนะเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซีนะพี่คันนี้นะปี สองพันสิบ นะครับผมนี่เป็นไงบ้างข้างหน้านะครับกระจังเอี่ยมเลยคันนี้นะ warranty ว่าคันนี้นะพี่ไม่มีชนหนักมาอย่างแน่นอนครับไม่พลิกคว่ำแน่นอนนะครับระบบเป็นระบบไฟฟ้านะพี่ไม่ใช่มือหมุนนะเป็นไฟฟ้านะครับแล้วบอกเลยว่าคันนี้พี่ราคาแปดมากๆพี่เริ่มผ่อนเพียง สี่พัน กว่าบาทใครทำหานะครับพี่ Honda ที่ผ่อน สี่พัน กว่าบาทพี่ต้องคันนี้เลยนะครับในเต็นท์ของสามเหลี่ยมออโต้นะเป็นไงบ้างข้างหลังนะ iVTEC นะพี่สามารถเติมคันนี้ก็คือเติม เก้าหนึ่งเก้าห้า นะพี่ข้างหลังสวยมากเป็นรุ่นแบรนด์ยอดนิยมของ City เลยว่าได้นะพี่ราคาคันนี้พี่บอกเลยว่าไม่รวม แวต อยู่ที่ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทครับจัดไปเลยพี่ผ่อนเพียง สี่พัน กว่าบาทครับตลอดสัญญาไปเลยนะเป็นไงบ้างครับ สวยเอี่ยมเลยนะ Honda City คันนี้นะ นี่เลยครับผม Honda City คันนี้นะพี่เป็นรุ่นที่แบบว่าเชื้อเพลิงนะพี่บอกว่าเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซีนะครับผมคันนี้นะเชื้อเพลิงเติม เก้าหนึ่งเก้าห้า ก็ได้นะครับดีไซน์โฉบเฉี่ยวนะครับเป็นตระกูล Honda เลยนะลูกค้าเป็นไงบ้างครับเอี่ยมเลยสีดำนะใครเป็นฝ่ายจำจัดไปเลยพี่นี่แหละครับผมใครสนใจคันนี้นะพี่ติดต่อแบงค์ที่เบอร์ได้เลยพี่ ศูนย์เก้าสี่ ครับผม ห้าสองหก ศูนย์สามสองสี่ พี่ครับแบงค์สามเหลี่ยมออโต้นะครับ Honda City ปี สองพันสิบ เอาไว้ในใจคุณนะครับผมผ่อนสบายๆ สี่พัน กว่าบาทต่อสัญญาครับเป็นแบรนด์ Honda ด้วยนะครับเกียร์ออโต้ไม่ใช่นะครับเกียร์ธรรมดานะครับผมวันนี้แบงค์ขอกราบสวัสดีครับ
เพื่อให้รถสวยๆ ไปอยู่บนหน้าจอของคุณกดที่ Subscribe ได้เลยครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้กดเลยครับ กดเลย กดหรือยังครับ ถ้ากดแล้วขอบคุณมากครับ